พบกับผมทนายแดงนะครับ มาชวนคุยชวนคิด วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พูดดังก็คงไม่สะดวกเกรงใจชาวบ้านคนอื่นเขา เพราะตอนนี้อยู่ในที่สาธารณะนะ ช่วงพักเที่ยง เสร็จภารกิจช่วงเช้า รอขึ้นศาลในตอนบ่ายก็อยู่ที่บริเวณศาลาประชาคมอ่ะศาลาบริเวณศาลนี่แหละนะอ่ะแทนที่จะนั่งปล่อยเวลาให้เสียไป ก็เลยหยิบยก ข้อคิดความเห็นต่างๆในกระบวนการยุติธรรมตั้งประเด็นเรื่อง เมื่อใดที่พี่น้องประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนะได้ง่ายได้ดี เมื่อนั้นศาลประชาชนก็เกิด พูดเรื่องศาลประชาชนไม่ได้จะเชิญชวน มีการจัดตั้งศาลประชาชน คำคำนี้มันจะเป็นประเภทประเทศสังคมนิยมเนาะ เราจะพูดถึงเรื่องศาลประชาชน ส่วนจะเป็นศาลของประชาชนจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงชื่อ อันนั้นก็สุดแล้วแต่แต่ละประเทศเนาะ เพราะคำพูดหรือชื่อนั้นมันไม่สำคัญเท่ากับการกระทำหรือว่าผลเนื้อหาสาระที่เป็นจริงอ่าอย่างพูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเราเนี่ยนะโดยภาพรวมจากมุมมองประสบการณ์ในวิชาชีพทนายเนี่ย ผมก็ยังมองว่าใช้ได้นะคำว่าใช้ได้ในที่นี้ก็คือโอเค ผมยังรับได้ถ้าจะมีคำถามบอกว่าเออบรรดาบุคลากรที่สำคัญเนี่ยคนที่ตัดสินพิพากษาเราก็คือผู้พิพากษาเนี่ยมีเบี่ยงเบนมั่งไหมหรือถ้าจะถามกันตรงๆผู้พิพากษาเนี่ยมีซื้อได้ไหมพูดง่ายๆถ้าจะบอกว่าโอ้ไม่ได้เลยอย่างนี้มันก็ดูเหมือนจะเข้าข้างพวกเดียวพวกเดียวกันในกระบวนการยุติธรรมนะแต่คนละหน้าที่คนละอาชีพหรือเปล่าคือถ้าจะพูดอย่างนี้ครับว่าก็มีครับแต่ละปีนะเราได้ติดตามข่าวผู้พิพากษาถูกไล่ออกถูกให้ออกเพราะอะไรครับไปเรียกรับสินบนหรือว่ารับผลประโยชน์ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมหรือเพียงแค่พยายามที่จะเรียกเนี่ยโอ้ทางกระบวนการศาลโดยเฉพาะประธานศาลฎีกาเนี่ยแทบยุคทุกยุคทุกสมัยเนี่ยนะครับเอาจริงอยู่นะเขาเอาจริงนะก็เอาเป็นว่ามีนั่นแหละไม่ดักจริตบอกว่าจะไม่มีหรอกนะมันก็คงจะมีนั่นแหละนะขนาดอัยการล่าสุดก็ยังติดคุกไปสองคนเลยในอัยการก็มีในตำรวจเนี่ยยิ่งเยอะแต่ถามบอกว่าทนายมีไหมทนายเบี่ยงเบนโอ้มันก็มีเหมือนกันมีเยอะเหมือนกันทนายทั่วประเทศมีแปดหมื่นกว่าคนแต่ว่าความกันจริงๆประมาณครึ่งต่อครึ่งนะ นะ ก็มีอะครับ แต่ว่าความเป็นทนายเนี่ยวิชาชีพทนายเนี่ย ฐานะการเป็นทนายทนายเป็นเอกชนนะ แม้จะมีกฎหมายควบคุมวิชาชีพพระราชบัญญัติ ทนายความแต่ถ้าผิดพลาดอะไรขึ้นมา มันก็ไม่มีกฎหมายละเอียด มากมายถึงขนาดข้าราชการนะ การมีพรบข้าราชการพลเรือน ผู้พิพากษาก็มีพรบตุลาการอัยการก็มีกฎหมายตุลาการตำรวจก็มีกฎหมายตำรวจ โอ้หยุมหยิมไปหมดเลย นะ ก็อย่างที่ผมบอกอะโดยเฉพาะ ผู้พิพากษาตุลาการเนี่ย มีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนแค่ใช้คำว่าเบี่ยงเบนก็มีปัญหาแล้วเขาเอาจริงกันอยู่ ยืนยันมั่นใจอยู่ นะมี นะถึงจะเบี่ยงเบนแต่ว่า ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่า ใน ส่วนราชการในองค์กรทางราชการทั้งหลายเนี่ย ที่แย่น้อยที่สุดเอางี้ก็แล้วกัน ผมยังมั่นใจว่าทางศาลนี่ยังพึ่งพาอาศัยได้นะ ยังมีความมั่นใจอ่ะพูดได้ง่ายถ้าจะแย่ คะแนนแย่คะแนนการทุจริต กินสินบาทคาดสินบนเนี่ย ผมมั่นใจว่าใน กระบวนการศาลเนี่ยองค์กรศาลเนี่ยศาลสถิตยุติธรรมหรือศาลรัฐธรรมนูญศาลอะไรก็แล้วแต่ที่เอาภาพรวมๆกันแล้วกัน ผมยังถือว่ามีน้อยมาก เมื่อเทียบกับ หน่วยงาน ของรัฐของราชการอันอื่น นะครับ ซึ่งผมก็ยังยืนยันว่าเออ กระบวนการยุติธรรมแม้ จะ ไม่ได้มีมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ แต่ผมว่า มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะศาลหรือกระบวนการยุติธรรมนี่ยังพึ่งได้แต่เมื่อไหร่ที่พูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมมันไม่เฉพาะแต่ศาลอย่างเดียวนะครับ ทนายความก็เป็นจุดหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม แต่อย่างที่บอกอะฐานะต่างกันเราเป็นเอกชน นะ แล้วกฎหมายก็ไม่ได้บังคับว่า ใครจะไปจ้างแต่งตั้งทนายคนใดคนหนึ่งแล้วก็จะต้องเป็นทนายตลอดทั้งคดี ไม่ใช่อ่ะ เออผมเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ครับว่าคุณจ้างหรือว่าคุณแต่งทนายวันนี้ พรุ่งนี้คุณถอนก็ได้แต่งใหม่ก็ได้ นะถอนไปแล้วมาตั้งใหม่ก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่า ผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมภาครัฐไม่ว่าจะตำรวจอัยการหรือแม้แต่ผู้พิพากษาศาลเนี่ย นะ เขาเป็นราชการ การที่จะเปลี่ยนจริงๆก็เปลี่ยนได้ถ้าคิดว่า ตำรวจอัยการผู้ทำคดีรวมทั้งผู้พิพากษานั้นไม่ให้ความเป็นธรรม เราก็ยื่นร้องขอเปลี่ยนได้ข้อกฎหมายก็มีครับเขาเรียกว่าตั้งถ้าเป็นผู้พิพากษาเขาเรียกว่าตั้งข้อรังเกียจผู้พิพากษาผู้พิพากษาลำเอียงมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหรืออาจจะเคยเป็นคู่กรณี กับเรามาก่อน หรือญาติพี่น้องลูกเมียเป็นคู่กรณีกับเรา อย่างนี้ครับเป็นเหตุในการจะขอถอนผู้พิพากษาได้ นะ <laughs> แต่จะมีสักกี่คนล่ะครับ พูดง่ายๆที่อยากจะไปมีเรื่องกับผู้พิพากษาหรือแม้แต่อัยการหรือแม้แต่ตำรวจนะ คือไม่เหลือบเหลืออดเหลือบากกว่าแรงจริงๆเนี่ย นะ ไม่ฮะไม่มีใครที่อยากจะไป มีเรื่องโดยเฉพาะกับผู้พิพากษา เพราะเขาเป็นคนตัดสินไง <laughs> ก็เป็นคนตัดสินจะชี้เป็นชี้ตายก็ได้ถ้าเป็นเรื่องที่หนักๆเสียงอาจจะดังหน่อยนะ เออก็อยู่กับพี่น้องประชาชน <laughs> อ่า ลูกหลานเขาอันนี้เป็นศาลา ที่พัก นะของประชาชนที่มา ทั้งศาลแขวงศาลจังหวัดก็อยู่ที่เนี่ยนะ ก็ดีฮะหลายศาลไม่มีนะ แล้วควรจะมีศาลาพักญาติศาลาประชาชนเนาะ เพื่อเป็นที่พักที่อยู่ที่กินข้าวเที่ยงอะไรเงี้ย <laughs> เสียงดังหน่อยนะครับอ่า อ่ะมาต่อ เราต่อ เอ่อนี่แหละโดยโดยโดยข้อสรุป จากประสบการณ์และก็มุมมองผมก็ยังถือว่า ในกระบวนการยุติธรรมของเรา หรือถ้าจะเทียบกับภูมิภาคนี้นะ ไม่ต้องไปเทียบประเทศอื่นเนาะเอาใช้คำว่าภูมิภาคอาเซียนเนี่ยผมว่าเรายังมาตรฐานอยู่นะ นะ แต่ก็อย่างว่านั่นแหละมันก็จะมีคำพูดเป็นลักษณะคุกก็มีไว้ขังคนจน อ่ามันก็ใช่ครับตรงนี้ผมก็ยังยืนยันอยู่ว่า ฐานะ สถานะของแต่ละคนไม่ว่าฐานะทางสังคมฐานะทางเศรษฐกิจเนี่ย <laughs> มันคงจะทุกสังคมแล้วมั้งครับแต่ว่าสังคมไทยมันก็ยัง มีความเหลื่อม มีการปฏิบัติที่เหลื่อมล้ำกันอยู่ นะครับ ไม่ไม่เข้าข้างศาลนะ แต่ศาลเนี่ยทำอะไรก็เปิดเผย ตรวจสอบได้ คดีความต่างๆที่พิจารณาในโรงในศาล นะถ้าไม่เป็นเรื่องลับจริงๆเรื่องส่วนตัวเรื่องความมั่นคงจริงๆเนี่ย เขามีหลักการบอกว่าต้องเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนนับตั้งแต่คู่ความคู่กรณี เข้าไปฟัง ในคดีอาญาถ้าคู่กรณีโดยเฉพาะจำเลยเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ยศาลจะพิจารณาคดีไม่ได้เลย ต้องมีจำเลย พิจารณาคดีสืบพยานอะไรต้องอยู่ต่อหน้าจำเลย ทำลับหลังไม่ได้เว้นแต่คดีเล็กๆน้อยๆแล้วก็ นะได้รับความยินยอมจาก จำเลยว่าให้พิจารณาคดีลับหลัง แบบนั้นได้ นะครับ ฉะนั้นแล้วในกระบวนการยุติธรรมถึง ถึงคิดว่ายังยังยังได้โดยเฉพาะศาลนะ เออ แต่ในหน่วยงานอย่างอื่นเนี่ยที่บอกว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะศาล มันมีตำรวจอัยการ ทนาย ราชทัณฑ์ก็ยังมีบทบาทเยอะแหละ เนี่ยคดีพวกนี้ก็ดูว่ามันเกี่ยวข้องกับราชทัณฑ์ยังไงคดี เทวดาชั้นสิบสี่ <laughs> พวกนี้ ศาลฎีกาก็จะพิจารณาในเบื้องต้น คือยังไม่พิพากษานะว่าจะรับคำร้องของผู้ร้องเกี่ยวกับเรื่อง คนป่วยคนไข้เทวดาชั้นสิบสี่ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวหรือเปล่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือองค์กรภายในกระบวนการยุติธรรมถ้าพูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมก็ต้องมี ต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่มีเฉพาะศาลหรือผู้พิพากษาอันนั้นก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ค่อนข้างที่จะเป็นปลายปลายเหตุ นะครับ แต่หลายๆเรื่อง ที่มันสร้างความเอ๊ะความสงสัยของสังคม ในปัจจุบันว่าเป็นธรรมจริงหรือเปล่ามันเริ่มต้นจากกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำอืม เริ่มต้นจากนี้นะครับเอาพูดง่ายๆพนักงานสอบสวนหรือตำรวจอัยการต่างๆพวกนี้แหละ อ่า อย่างคดีบอสอยู่วิทยาเนี่ย ก็มี อัยการแย่ๆ <laughs> อัยการที่เห็นแก่กินสินบาทค่าสินบนสุดท้ายก็ได้รับกรรมไปแล้วไง แม้จะเป็นคำพิพากษาของศาลระดับต้นศาลชั้นต้นนะ อัยการสองคนระดับรองอธิการรองอัยการด้วย นะมีพฤติกรรมปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ ช่วยเหลือหนักไปในทางส่อทุจริตนะ นะ เออ อย่างเนี้ยเห็นไหม ก็ขึ้นไปสู่ศาลศาลก็เป็นคนพิจารณาตัดสิน ศาลก็เห็นข้อมูลข้อเท็จจริง ก็ไม่ได้เข้าข้างใครก็ตัดสินมาตามพยานหลักฐานก็ชัดเจน ผมถึงว่ายังยังไว้ใจและยังเชื่อมั่นได้อยู่ในกระบวนการยุติธรรม แม้จะมีมุมหนึ่ง คุกมีไว้ขังคนจนแต่อย่างที่บอกอ่ะมัน ต้องดูทั้งกระบวนการ ศาลก็บางทีก็ตัดสินตามพยานหลักฐาน เนาะ เออ พยานหลักฐานมันอ่อน พยานหลักฐานไม่ชัดเจน มันก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ชั้นตำรวจชั้น อัยการ ไม่กลั่นกรองไม่พิจารณาดูดีๆ มองในแง่ บวกก็คือเป็นความผิดพลาดบกพร่อง ไม่มีความสามารถไม่มีคุณภาพในการทำคดี หรือมองในแง่ลบก็คือ จริงๆมีความสามารถ แต่ก็เพราะเห็นแก่ผลประโยชน์กินสินบาทคาดสินบน ก็ทำให้คดีมันเบี่ยงประเด็นเบี่ยงเบนไป แทนที่คนผิดจะได้รับโทษแต่ปรากฏว่า พยานหลักฐานเจตนาจะทำให้อ่อน คนผิดก็หลุดไป อย่างนี้มันก็มีครับนะ ผมก็ไม่รู้หรอกประเทศอื่นจะมีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันคงไม่มีเฉพาะประเทศไทยแหละ อะไรทั้งหลายที่มันกินสินบาทคาดสินบนกันเนี่ยมันมีทุกแห่งทุกที่ นะ ทีนี้ ส่วนหนึ่งนั้น ตามประเด็นที่ผมชวนคุยชวนคิดวันนี้ ทำยังไงจะทำให้ศาลได้ชื่อว่าเรามีความรู้สึกว่าศาลเนี่ยเป็นของประชาชน ยุคสมัยอ่ะยี่สิบสามสิบปีสมัยก่อนๆเก่าๆตั้งแต่สมัยผมเป็นทนายใหม่ๆเนี่ย สามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย โอ้บางทีเนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยห่างไกลกับศาลมากเลยนะกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลเนี่ย เป็นเรื่องที่โอ้โหน่าเกรงกลัว ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เลยนะ พูดง่ายๆกลัว ถ้ามาศาลเนี่ยกลัวจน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  อะไรฮะ กลัวไปในทางที่ผิดอ่ะ คิดว่าศาลเนี่ยเป็นคนที่เข้าไม่ถึง แต่ระยะหลังๆเนี่ย นะ การพัฒนาการรับรู้สิทธิของพี่น้องประชาชน สิทธิในการที่จะบริการสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรม สิทธิในการที่จะได้รับการประกันตัวอะไรทั้งหลาย ก็ทำให้ศาลจะต้องปรับตัว จะทำเป็น อะไรอะ หอคอยงาช้าง จะทำเป็นแดนสนธยาเหมือนกับสมัยเมื่อก่อนไม่ได้ ก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆหลายๆองค์กรนะครับ แม้แต่ตำรวจอัยการเอง เมื่อก่อนโอ้โห อำนาจใหญ่มาก ใครไปหาตำรวจเนี่ยนะครับ พวกอำนาจนิยมอ่ะ แต่ทุกวันนี้เห็นไหมครับนะ หูตามันเยอะ กฎหมายต่างๆ รองรับถึงสิทธิของพี่น้องประชาชนนับแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญมา ศาลก็ต้องปรับตัว นะ ศาลก็ต้องปรับตัว ก็พัฒนามาค่อนข้างที่จะพัฒนาเห็นเป็นรูปธรรมนะ อืม ศาลก็ปรับตัวตัวเอง ใครที่จะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนในองค์กรศาล โดยเฉพาะผู้พิพากษาเนี่ย ต้องโดนนะ นะครับ ต้องโดน นะ รวมทั้งกรณีการ รับรองคุ้มครองสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน การประกันตัว นะ จะใช้ หลักทรัพย์มูลค่ามากมาย จน จนเกินกำลังความสามารถ ของผู้ต้องหาจำเลย โดยเฉพาะคนที่ ด้อยโอกาสคนที่ยากจนอย่างเนี้ย นะ ก็ เข้าใจมากยิ่งขึ้นในกระบวนการยุติธรรมว่าโอ้ นะ การตีมูลค่าราคาหลักทรัพย์หลักประกันนะ ก็ต้องดูทั้งข้อหาดูทั้ง จำเลยหรือพฤติกรรม ด้วยประกอบกัน พูดง่ายๆว่า ก็ต้องลดลาวาศอกลงมาหน่อย อย่าไปตีอะไรที่มันฟิกตายตัวมากมายจนเกินไปจนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนด้อยโอกาส คนยากคนจนเขา เข้าไม่ถึงเขาไม่สามารถที่จะประกันตัวได้ ทั้งๆที่เป็นสิทธิ์เป็นหลักการพื้นฐานว่า ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดแม้จะถูกดำเนินคดีแม้จะถูกฟ้องเขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์เขาควรที่จะได้รับการประกันตัว โดยเร็ว นะ นี่ก็พัฒนากัน นะจนมี พัฒนามาถึงขนาดว่าหลายคดีที่เป็นคดีเล็กๆน้อยๆอย่างคดียอมความกันได้อย่างเงี้ยนะครับ นะถ้า ทุนทรัพย์หลักทรัพย์การหลอกลวงฉ้อโกงยักยอกซึ่งเป็นคดีความผิดอันยอมความกันได้ขึ้นสู่ศาลแขวงเนี่ย ถ้ามูลค่าหลักทรัพย์มันไม่มากมายอะไรพฤติกรรมก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเป็นการ ยักยอกอะไรเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปแล้วก็มีการเยียวยากันอย่างเงี้ยนะ ประกันตัวได้ฮะโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ ค้ำประกันด้วยซ้ำไป ทำเป็นสัญญาประกันแล้วก็สาบานตัวหรือถ้าหนักมากกว่าหน่อยนึง ก็ใส่กำไล อี เอ็ม อย่างเงี้ย มันก็เป็นการ คุ้มครองสิทธิ นะ ของพี่น้องประชาชนได้ ในระดับหนึ่ง ซึ่งแตกต่างกับเมื่อก่อนมาก นะ อ้าวพูดมาถึงประเด็นเรื่องนี้ ทำยังไงจะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงถึงกระบวนการยุติธรรม เพื่อที่จะเขามีความรู้สึกว่าเออ ศาลนี่จริงๆไม่ใช่ของผู้พิพากษาไม่ใช่ของเจ้าหน้าที่ศาล หรือแม้แต่ของทนายของใครนะ แต่ศาลเนี่ยมันเป็นอำนาจอีกอำนาจหนึ่งเขาเรียกว่าอำนาจตุลาการไง ช่วงนี้ผมถึงเรื่องท้องถิ่นซึ่งเป็นอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารไป แต่อำนาจตุลาการก็เป็นอำนาจที่เป็นเสาหลัก ค้ำประเทศแทบทุกประเทศนะโดยเฉพาะประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยไว้ การที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบข้อมูลกระบวนการ หรือแม้แต่กฎหมายเนี่ย มันก็เป็นการที่จะช่วยให้กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ย ได้เกิดความเชื่อมั่นถูกเชื่อมั่นโดยพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น เมื่อพี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม นะมันก็จะมีส่งผลเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายมันก็พูดง่ายๆกฎหมายมันก็จะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นน่ะ ใช่ไหมแต่ทุกวันนี้ก็ข่าว ไม่มีใครกลัวกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอ้ ถูกฟ้องไปที่ศาล รับสารภาพศาลก็รอลงอาญา แค่ชกต่อยกันแค่ตีปากกันเนี่ยมันใครไปตีปากก็แค่ปรับแค่นั้นเอง สามร้อยห้าร้อยยอมเสียอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะคนไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม นะแต่เมื่อใดที่พี่น้องประชาชนเขาได้เข้าใจคือไม่ได้หมายความว่าคนที่ ที่จะต้องมาเรียนรู้ในกระบวนการยุติธรรมคือคนที่จะต้องโดนคดีก็ไม่ใช่อ่ะ นะเมื่อกี้ได้คุยกับน้องๆนักศึกษาฝึกงานจากคณะนิติศาสตร์ นะก็มาฝึกงานก็พยายามที่จะบอกเขา มันก็เริ่มต้นจริงๆอ่ะ กระบวนการยุติธรรมมันเริ่มต้นตั้งแต่ในในชั้นเรียนเนี่ย เดี๋ยวนี้ได้ทราบว่า แม้ในระดับ มัธยม นะก็มีการเรียนกฎหมายกันเยอะอยู่เหมือนกันนะปูพื้นฐานไว้ก็ดีฮะ ต้องบอกว่าประเทศเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องไม่ใช่ปัญหาเรื่องกฎหมายนะกฎหมายเยอะมากมายอยู่แล้ว มากจนเกินไปด้วยซ้ำไป แต่เรามีปัญหาเรื่องการบังคับใช้ กฎหมาย นะหน่วยงานองค์กรหรือบุคลากร ที่สำคัญในกระบวนการบังคับใช้กฎหมายนั้นเรามีปัญหา นะก็ปัญหาส่วนหนึ่งก็นี่แหละเรื่องการกินสินบาทค่าสินบนนี่แหละ นะ ก็เอาละทำยังไงเนี่ยทำยังไง นะศาลก็พยายามที่จะทำนะ ประธานศาลฎีกาก็พยายามที่จะให้สิทธิ์ให้อะไรกับพี่น้องประชาชน เนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยอยู่ศาลาประชาชนอย่างเนี้ย ก็โอกาสก็เริ่มอย่างนี้ครับ นะ เริ่มต้นมีพี่น้องประชาชนมาพักอยู่ศาลาประชาชน อยู่หน้าศาล ซึ่งก็ไม่มีทุกศาลนะ นะที่ผมกำลังนั่งอยู่นี่คือมีศาลาประชาชนแล้วก็มีโต๊ะต่างๆให้พี่น้องชาวบ้านมานั่งรอ นะ ทนายมารอพยานมาคู่ความ นะพักเที่ยงก็มากินข้าวกันอยู่ตรงนี้ ควรจะมีผมนึกภาพบอกว่าเรามี เอ่อควรจะมีใครมาอธิบายหรือตั้งโต๊ะตรงนี้เป็นบูธเป็นโต๊ะ ดูดีๆหน่อยอ่ะให้มันดูขลังๆหน่อย <laughs> ตั้งเป็นโต๊ะตั้งเป็นอะไรอยู่ที่นี่เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนที่มา นั่งพักรอ ขึ้นศาลรอ ทำคดีกันอยู่ที่บริเวณศาลาพัก ของประชาชนเนี่ย สงสัยอะไรทั้งหลายก็ได้เออมีโอกาสเอ๊ะอยู่ดีๆนั่งอยู่เฉยๆเออยังไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือแม้แต่เรื่องข้อกฎหมาย ก็ นะเข้าไปพูดคุยกับทาง อาจจะเป็นไม่ถึงขนาดนิติกรนะเจ้าหน้าที่ศาลมานั่งบริการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน แต่ก็น่าเห็นใจเจ้าหน้าที่เขาเจ้าหน้าที่ศาลน้อยนะงานเขาเยอะ นะทนายความก็ได้ครับเพราะทุกวันนี้นโยบายของสภาทนายความเขาก็มีโครงการ ให้ทนายเนี่ยไปให้ความรู้ ให้คำแนะนำเบื้องต้นเนี่ย กับพี่น้องประชาชนที่มา ใช้บริการในหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะที่ สถานีตำรวจนะตรงนี้เรามี ทนายความอยู่แล้วไปนั่งเป็นทนายอาสาหรือแม้แต่ในศาลจริงๆก็มีฮะแต่จะอยู่ในตึกศาล นะ ทนายอาสาทนายให้คำปรึกษาจะอยู่ในตึกศาลแทบทุกศาลนะ แต่นอกจากจะอยู่ในตึกแล้วเนี่ยในตึกศาลแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าเนี่ยมีศาลาประชาชนอย่างเนี้ย พี่น้องประชาชน ก็มานั่งอยู่เนี้ยเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็มาตั้งโต๊ะอีกนะ นะ เอาทนายอาสามาก็ได้ มาให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องคอยตั้งโต๊ะแล้วเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนคนที่ สงสัยข้องใจในข้อกฎหมายสงสัยข้องใจในกระบวนการทางศาลในกระบวนการยุติธรรม หรือจะปรึกษาในเรื่องทางคดีในเบื้องต้นนะ คือไม่ใช่ให้ทนายมานั่งหาลูกความนะ ก็โดยสภาทนายความเราไม่มีนโยบายที่จะให้ทนายมานั่งหาลูกความอยู่แล้วแต่ว่ามาให้บริการประชาชนอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น กิจกรรมหรือว่าการดำเนินการอะไรที่แบบง่ายๆนะ แบบพื้นฐานที่สุดแหละครับจะใกล้ชิดที่สุด มันก็จะทำให้พี่น้องประชาชน มีความรู้สึกที่ดีอ่ะเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเพราะรูปธรรมที่สุดตึกอาคารศาลต่างๆพวกนี้ มันจะเป็นรูปธรรม ที่พี่น้องประชาชนมาแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าโอ้นี่เราอยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะ เห็นตึกศาลตึกอะไรทั้งหลาย เออมาแล้วที่ศาล ก็สงสัยอะไรก็มีเจ้าหน้าที่มีทนายอาสาเขาคอยให้คำปรึกษา เออมัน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 ก็จะผ่อนคลาย ในเรื่องความ คิดความเข้าใจที่บอกว่าโอ้เป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องสูงส่งเหลือเกิน ในศาลในกระบวนการศาล มันไม่ค่อยที่จะรับรู้รับทราบกันอย่างเงี้ยไม่ใช่แท้ที่จริงแล้ว ผมเชื่อเลยครับว่าแนวนโยบายของผู้บริหารศาล อย่างประธานศาลฎีกาคณะผู้พิพากษาต่างๆเนี่ยเขาก็อยากให้ประชาชนรู้ข้อกฎบัตรกฎหมายรู้กระบวนการ นะ อืม แต่บางทีมันก็ไม่ทั่วถึง ไม่ทั่วถึงในเรื่องการบริการไม่ทั่วถึงจนถึงขนาดทำให้พี่น้องประชาชนคิดว่า โอ้ไม่มีใครจะให้คำปรึกษาได้ นะ <laughs> ทักทาย กำลังไลฟ์สดอยู่ นั่งฟังด้วยกันก็ได้เพื่อนทนาย เออ อ่ะอยู่ว่างๆนะก็ให้ข้อคิดความเห็นไปทำยังไงจะทำให้ศาลเนี่ยเป็นศาลของประชาชน ในความหมายของ โลกประชาธิปไตยอย่างเรานะ อืมไม่ใช่ศาลประชาชน ในระบบระบอบสังคมนิยมนะ หรือคอมมิวนิสต์นะไม่ใช่ นะฮะเพราะตรงนั้นเนี่ย ก็ไม่อยากจะกล่าวหาเขาว่าแท้ที่จริงแล้ว มันมีอยู่จริงไหมศาลประชาชน ในความหมายของโลก สังคมนิยม เอาของเราเนี่ยนะครับศาลจังหวัดศาลแขวงศาลยุติธรรมทั่วไปนี่แหละครับนะ ทำยังไง ใจพี่น้องได้เข้าถึง กระบวนการยุติธรรม ได้มาก มันไม่มีจุดพอดีหรอกครับมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ยิ่งจะทำให้เขามีความรู้สึกเชื่อมั่นและศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมนะครับ นะก็ใช้เวลาเพียงเท่านี้นี่กี่โมงแล้วเนี่ย เกือบจะจะบ่ายโมงแล้ว นะเดี๋ยวต้องไปทำภารกิจต่อ สวัสดีครับ